สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่า ตอนที่ 981 พระพุทธรูปโบราณ พระพุทธรูปองค์นี้อยู่ที่วัดหน้าพระเมรุ พระพุทธรูปประธานภายในพระอุโบสถ วัดหน้าพระเมรุมีพระนามว่า พระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญ์บรมไตรโลกนาถขนาดหน้าตักกว้าง 4 เมตร 40 เซน สูงประมาณ 6 เมตร เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องใหญ่ สันนิษฐานว่าเป็นงานสร้างในสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ย้อนกลับไปเมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาเป็นครั้งที่สอง วัดหน้าพระเมรุแห่งนี้รอดพ้นจากการถูกพม่าทำลาย เนื่องจากตั้งอยู่ใกล้พระบรมมหาราชวัง และพม่ายังใช้วัดนี้เป็นที่ตั้งกองทัพ ทำให้วัดหน้าพระเมรุและองค์หลวงพ่อพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญ์บรมไตรโลกนาถยังมีสภาพสมบูรณ์สวยงามจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เมื่อคราวสมเด็จพระเจ้าอลองพญาของพม่ายกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาในปีพ.ศ. 2303 พม่าได้ยกปืนใหญ่มาตั้งไว้ที่วัดหน้าพระเมรุกับวัดหัสดาวาสหรือวัดช้าง พระเจ้าอลองพญาทรงจุดปืนใหญ่ หมายจะทำลายกรุงศรีอยุธยาด้วยพระองค์เอง แต่ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญ์บรมไตรโลกนาถบังเกิดความมหัศจรรย์ขึ้น เมื่อพระองค์จุดชนวน ปืนใหญ่นั้นเกิดระเบิดขึ้น ปากกระบอกปืนแตกสะเก็ดระเบิดลุกเป็นไฟถูกต้องพระวรกาย บาดเจ็บสาหัสประชวรหนักในวันนั้น วันรุ่งขึ้นพม่าเห็นท่าไม่ดี จึงเลิกทัพกลับไปทางเมืองเหนือ แต่ยังไม่ทันพ้นเมืองตาก พระเจ้าอลองพญาก็สิ้นพระชนม์ระหว่างทาง ความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญ์บรมไตรโลกนาถได้รับการบอกกล่าวกันต่อมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ทำให้ในแต่ละวันจะมีผู้คนมากมาย มากราบสักการะขอพร และชื่นชมความงดงามขององค์หลวงพ่อกันเป็นจำนวนมาก ใครมาที่วัดหน้าพระเมรุก็ต้องประทับใจ เพราะองค์หลวงพ่อนั้นสวยงามสมบูรณ์แบบทุกสัดส่วน หาพระพุทธรูปองค์ไหนเสมอเหมือนไม่ได้จริงๆ